ครับสวัสดีเพื่อน ทุกคนชาวแวนการ์ดทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Cardfight Vanguard Special ชุด Summer 2020 นะครับ เรามาดูกันเลยว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้าง ก็อัปเดตให้ดูก่อน59 กล่องนี้59 บาท สามารถหาซื้อได้ตามหนังสือนายอิน CS B2S นะครับหลังตอนนี้ ก็เป็นแสง50 แบบ ก็ ในหนึ่งชุดจะมีสุ่ม3แบบจาก50แบบนะครับ โอเคไปดูเลย เจอแล้ว โอเคแกะเรียบร้อยดูเลย สุ่มอ้าวอยู่ข้างบน โอเคทำเยอะละแกะดู ได้ตายนี่ ทีนี้เดี๋ยวมาดูการ์ดเราได้กัน นี่เป็น สอบที่ว่าไอทิกบัสเตอร์ นี่เป็น ฟาเวเดอร์คีออสเวเกอร์ แล้วก็ เวเตอร์โมนัสแอนทรีอัลเฟสครับ ได้ โอเคดูกล้องต่อไปกัน โอเคเห็นไหมนะเป็นเร วิเตอร์สลิงตัวกลมโอเฟสนะครับ ก็สปาเวเดอร์โอเมก้าแกนิออนนะครับ แล้วก็ ดอนเลดโดมิเนตดราก้อนรีเวิร์สนะครับ เนี่ย ก็เป็นการที่ได้หมดจากการสุ่มหลังกล่อง2กล่องครับ นี่ตามนี้ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสวัสดีผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ